สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการ TALK กับหมอ อี พี หนึ่งครับ วันนี้มากันพร้อมหน้าเลยนะครับ เป็นหมอ maxillo ทั้งสามคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะคุยอะไรกันไม่ได้นอกจากเรื่องของ maxillo maxillo นะครับอ่ะวันนี้นะครับเรามากันขนาดนี้เราก็ต้องมาเล่าเรื่องความเป็น maxillo ของพวกเรากันนะครับ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ท็อปกับอาจารย์ปอยเนี่ยหมอท็อปหมอปอยเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ๊ะกว่าจะมาเป็น maxillo เนี่ยมันต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง เอาตั้งแต่อนุบาลไหม
อ่าขนาดนั้น
ไกลไปไกลไปนะอ่า
ไกลไปไกล
โอเค
ไกลไปขอเริ่มที่มหาวิทยาลัยเลยกัน
โอเคครับ
นะครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็แนะนำตัวก่อนละกันผมหมอท็อปนะครับทันตแพทย์ชลทิศสุขการนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับพวกปรับโครงหน้าเนี่ยแหละครับ
ได้ครับผม อืมครับผม
ถามว่าเรียนจบอะไรมาก็คือผมจบทันตแพทย์มาหกปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการต่อเฉพาะทางเนาะเป็นสาขาเฉพาะทางเรียกว่าสาขาศัลยกรรมช่องปากและ
อืม
maxillofacial
ศัลยกรรมช่องปากและ maxillofacial อืม
นะครับ ใช่ครับอันนี้เรียนทั้งหมดสี่ปี
สี่ปี
ใช่ครับก็รวมกับหมอฟันแล้วก็
สิบปี
สิบปีครับผม
ยาวนานเหมือนกันนะคะ
ใช่เออ
ยาวนานมาก
ก็จริงแล้วก็คือหลังเรียนจบเนี่ยผมก็เข้ารับการทำงานที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็
อ่า
ใช้ทุนซึ่งการทำงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการรักษาเช่นอุบัติเหตุบริเวณใบหน้าและขากรรไกรนะครับ
อืม
การติดเชื้อที่ลำคอใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การเตรียมช่องปากการผ่าตัดต่างๆในช่องปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เป็นงานลักษณะนั้น
อ่า อืม ครับผมอ๋ออ่ะแล้วของหมอปอยล่ะครับ
ก็ขอ เหมือนกันค่ะก็คือเรียนทันตแพทย์เนาะหกปีแล้วก็ต่อเฉพาะทางอีกสี่ปีสาขาเดียวกันแล้วก็เรียนจบที่เดียวกันเราเลยรู้จักกันมาก่อนนะคะ
อ่า
<laughs> แล้วก็สนิทกันอยู่อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปใช้ทุนค่ะขอเสริมงานเนี่ยที่ทำเนาะก็เหมือนที่หมอท็อปบอกเนาะมีอุบัติเหตุแล้วก็เคสติดเชื้อและนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังทำงานในกลุ่มของพวกถุงน้ำเนื้องอกแล้วก็มะเร็งที่เกิดบริเวณช่องปากแล้วก็ขากรรไกรบริเวณใบหน้าทั้งหมดนะคะ
อืมครับเออ
แล้วหมอกอฟล่ะครับ
ของอ๋อของผมละครับอ๋อโอเคเกือบผ่านเกือบผ่าน
เยอะมาก
ของผมก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ด้วยความที่ maxillo เหมือนเหมือนกันก็จะมีเรียนหมอฟันมาก่อนหกปี maxillo ของผมเนี่ยโชคดีหน่อยเป็นรุ่นสามปีนะฮะเรียนน้อยกว่าคนอื่นเขานะครับแต่ก็จะมีไปเรียนต่อที่ fellowship ที่ต่างประเทศที่ประเทศเกาหลีนะครับมหาวิทยาลัยยอนเซอีกหนึ่งปีนะครับเรื่องการผ่าตัดขากรรไกรโดยเฉพาะแล้วก็กลับมาจากประเทศเกาหลีก็มาเริ่มงานที่โรงพยาบาล Masterpiece ครับผมก็ที่เราฟังฟังมาทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะมันก็จะเริ่มต้นเหมือนคล้ายๆกันเลยก็คือหมอฟันนะครับเป็นอย่างอื่นได้ไหมไม่เป็นหมอธรรมดาก่อนได้ไหมแล้วค่อยมาเป็น maxillo ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นหมอฟันเท่านั้นถึงจะเป็น maxillo ได้ครับ
ก็จริงๆตามหลักสูตรของ maxillo นะครับก็คือเป็นทั้งส่วนใหญ่ต้องเป็นหมอฟันก่อนแน่ๆเลยก็ต้องจบหมอฟันนะครับแต่ว่าจะเป็นเรียนต่อหมอแล้วมาเรียน
อืม
maxillo ก็ได้นะครับ
ก็มีเนาะ
ก็มี
ใช่ครับหรือว่าเป็นแค่หมอฟันแล้วมาต่อ maxillo เลยก็ได้
อื
อืม
ม ครับ
ซึ่ง maxillo มันก็คือเป็นหมอฟันนี่แหละจริงๆเวลาไปทำงานรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐอะครับจะต้องอยู่ในห้องฟันนี่แหละครับ
ครับ แผนกฟันเนาะอือฮึ
ใช่เราก็จะทำงานเกี่ยวกับผ่าตัดในช่องปากเป็นหลักแต่เราก็สามารถผ่าตัดที่มันใหญ่ขึ้นคือเป็น major surgery ได้
อืม อ่า อ่า
อ่าการผ่าตัดที่ดมยาสลบต่างๆนะครับแล้วก็การผ่าตัดใบหน้านะครับทั้งหมด
อืม
อ่า
บริเวณใบหน้าอืม
อ๋อก็แปลว่าการผ่าตัด maxillo เนี่ยการผ่าตัดโครงหน้าการผ่าตัดขากรรไกรทั้งหลายเนี่ยมันต้องใช้พื้นฐานมาจากความรู้เรื่องฟันเลย
อืม
ถูกต้อง
ถูก
ใช่
ครับ
ไหมครับ
เพราะว่า
ยังไงมั่ง
คือด้วยความที่เราเป็นหมอฟันมาก่อนเนี่ยเราจะรู้เรื่องเกี่ยวกับฟันมาอย่างดีมากแล้วฟันเนี่ยอยู่ติดกับขากรรไกรเลยเป็นส่วนหนึ่งของขากรรไกรเพราะฉะนั้นในการรักษาทุกครั้งอะค่ะเราจะคำนึงถึงว่าอะต้องกระดูกนะต้องกลับเข้าที่เดิมอะแล้วก็ยังมีฟังก์ชันเรื่องเรื่องของระบบบดเคี้ยวต้องทำได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะมีความรู้ในเรื่องนี้มาอย่างดีอยู่แล้วด้วยพื้นฐานของเราอะค่ะก็คือได้ทั้งฟังก์ชันระบบเคี้ยวแล้วก็กระดูกก็ยึดติดตำแหน่งใกล้เคียงเดิมหรือที่เดิมค่ะ
อืมก็คือใช้ความรู้พื้นฐานจากฟันมาต่อยอด
ใช่
ใช่ครับ
เรื่องการผ่าตัดที่เราเรียนกันมา สามสี่ ปีตรงนี้ต่อนะครับ
ใช่เพราะว่าเป็นบริเวณเดียวกันฟันเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกขากรรไกร
อ่า
อืม
อืมงั้นอยากรู้จังเลยว่าไอ้ตอน สามสี่ ปีที่เราเรียนกันมาที่ maxillofacial เนี่ยอ่ะเราเรียนอะไรกันมาบ้างแล้ว
อืม
อืม
มันเป็นยังไงในแต่ละวิชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าจริงๆเอ่อบอกงี้สาขา
อืม
maxillo หรือถ้าเป็นหมอฟันจริงเขาจะรู้ว่าเป็นหมอศัลย์เขาจะเรียกกันว่าเป็นหมอศัลย์ในวงการ
อ๋อศัลย์ศัลยกรรมช่องปากเนาะอืม
หมอฟันใช่ครับเพราะฉะนั้นก็จะทำการศัลยกรรมในปากทั้งหมดก็เริ่มตั้งแต่พวกเมอ่าโทษครับ minor surgery นะครับการผ่าตัดเล็กใช่ครับผ่าฟันคุดฟันฝังรากเทียมการผ่าตัดถุงน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นหมวดหมู่พวกอุบัติเหตุบริเวณกระดูกใบหน้านะครับแล้วก็หรือจะเป็นพวกการติดเชื้อบริเวณใบหน้าแล้วก็
อ่าผ่าตัดเล็กเนาะอืม อืม
ลำ
ลำคอ
อ่
คอ
นะครับ
า
หรือจะเป็นเรื่องของ deformity ก็คือความผิดปกติของใบหน้าและขากรรไกรนะครับเช่นในเคสแบบปากแหว่งเพดานเพดานโหว่
แหวกเพดานโหว่
เพดานโหว่อ่า
นะครับหรือในเคสที่แบบขากรรไกรผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องรักษาร่วมกับการจัดฟัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานในเรื่องของฟันอย่างที่บอกก็ต้องมีด้วย
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็อีกหมวดหมู่หนึ่งก็เป็นหมวดหมู่เรื่องของเนื้องอกหรือว่ามะเร็ง
อ
อืม
ต่างๆที่มักืจะเกิดขึ้นได้บริเวณใบหน้าและขากรรไกรนะครับ
ม ก็เท่าที่ฟังมาเนี่ยก็จะเห็นถึงความเชื่อมต่อนะครับของการที่ต้องเป็นหมอฟันก่อนแล้วถึงจะมาผ่าตัดเรื่องของ maxillofacial ได้ขณะเดียวกันความเป็น maxillofacial ก็เชื่อมต่อกลับไปหาหมอฟันได้เรียกว่าเป็นจุด connect ระหว่างหมอกับหมอฟันจุดสำคัญจุดหนึ่ง
อืม
ใช่
เลยในในการผ่าตัดนะครับซึ่งก็แน่นอนมันก็จะมีข้อข้อดีข้อเด่นของมันในการในการทำให้การผ่าตัดนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับ maxillofacial เนี่ยราบรื่นขึ้นนะครับเอ่อตะกี้ผมฟังเอ๊ะอยากจะให้ขยายความเล็กๆน้อยๆหรือกันเนาะเรื่องงานขอบข่ายงานของเราเนาะเออเอาเรื่องอะไรดีเอาเรื่องง่ายๆก่อนเนาะผมอยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดในช่องปากหรือกัน
ครับ ครับ
โดยทั่วไปการผ่าตัดในช่องปากผ่าตัดเล็กหรือว่าในภาษาเราก็คือเป็นผ่าตัดที่ใช้ยาชาเนาะไม่ต้องดมยาสลบเนี่ยอ่ะมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีงานอะไรที่เราต้องทำบ้างครับ
อืม ครับ ใช่ โอเคก็จริงๆแล้วงานหลักๆเลยนะครับของหมอสันเองก็จะเป็นถอนฟันนะครับถอน
อืม
อืม
ฟันแล้วก็จะเป็นผ่าฟันคุดผ่าฟันฝังนะครับหรือว่าเป็นพวกศัลลยกรรมฝังรากเทียม
อืม อืม อ่าฝังรากฟันเทียม
นะครับรวมถึงใช่ครับหรือในเคสติดเชื้อในช่องปากเช่นแบบติดเชื้อจากฟันมีหนองมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำการ drain เนาะระบายหนองอะไรเงี้ยนะครับ
รับจบรับจบ
รับจบใช่ครับรวมทั้งพวกอาจจะเป็นผ่าแบบเนื้องอกหรือว่าถุงน้ำที่ที่ใช้แค่ยาชาอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ก็จะ
อืม
ครับ
ทำที่เตียงทำฟันโดยทั่วไป
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ครับแล้วก็พอข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับก็คือการดมยาสลบกลุ่มพวกนี้ก็เอาใกล้ๆตัวเนาะการศัลยกรรมโครงหน้าหรือการที่เราทำกันทุกวันเนาะ
ใช่
อืม
เป็นยังไงมั่งครับอันนี้
ก็คือที่ศัลยกรรมโครงหน้าหรือว่าเลื่อนขากรรไกรอะไรพวกนี้นะคะเราจะเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำในโรงพยาบาลอืม
อืม อืม
ที่ได้มาตรฐานเนาะแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเราจะต้องแบบใส่ท่อช่วยหายใจเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็แล้วแต่งานนะคะว่าจะใส่ท่อช่วยหายใจทางจมูกหรือว่าทางปากแล้วก็จะมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์นะคะเป็นผู้ดมยาสลบให้ค่ะอันนี้เป็นผ่าตัดใหญ่
อืม ครับผม อืม อ่าครับผมก็คือด้วยขอบเขตงานของผ่าตัดโครงหน้ามันก็จะพูดง่ายคือเราเริ่มต้นจากงานเล็กมางานใหญ่ก็จะเห็น
อืม
ครับ
ว่าเริ่มต้นจากในปากเราผ่าตัดจนชินแล้วพอเราขยายขอบเขตขึ้นมาข้อดีของเราก็คือเราใช้แผลในปาก
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นสาขาที่ชอบมุดมุด
ใช่
ใช่
เข้าไปในแผลในปากมุดรูนะฮะเข้าไป
ในถ้ำ
การ
ทำข้างในเพราะ
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดพวกนี้จะยากนิดนึงเพราะเหมือนเราทำงานในถ้ำ
ยาก ใช่ใช่แต่ว่าดีกับคนไข้เพราะว่าไม่มีแผลเป็นนะครับตรงนี้ก็ขอฝากขอบา
<laughs> อ่าใช่ครับ ใช่
ขอบอะไร
ไหล่ของพวกเราไว้ <laughs> ให้กับเพื่อให้พวกท่านไม่มีแผลเป็นในข้างนอกปากนะครับอันนี้อ่ะผมสงสัยอย่างหนึ่งเลยเอ๊ะมีโดนถามไหมหน้าเด็กจังเลยจะผ่าได้เหรอ
ใช่
หมายถึงพวกเราเหรอ
เพิ่ง ใช่ใช่หน้าเด็กเออเพิ่งจบมาห
เพิ่งจบมาหรือเปล่า
<laughs> อ่า
รือเปล่ามีดจะจับเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนปีกบอกผลไม้ทำเป็นหรือเปล่าโดนมั้งไหมครับ
โอเค อืมอืมอืม
หมอท็อปก่อน
อาจผมใส่แมสมั้งอาจจะไม่โดนแต่ว่าก็
เอา
อ๋อ
มีหมายถึง feedback จากจากคนในโรงพยาบาลเนาะก็บอกว่าอยากให้รู้สึกหมอเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไว้หนวด ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ก็เลยใส่แว่นมันจะมีช็อตหนึ่งเออแบบให้ลองใส่แว่นดูไหมว่าจะดูภูมิฐานขึ้นไหม
อ๋อ ใส่แว่น อ๋อ อ๋อ
ดูเป็นหมอขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับทาง
อ๋อนึกว่าไว้หนวดแล้วลูบเขาข้าว่า
ทางโรงพยาบาลก็เอ้ยลองใส่แว่นไหมแต่ผมก็ก็ยัง
ยังไม่ work ยังไม่ work
ยังไม่ work จริงๆต้องบอกว่าคือผมก็อายุไม่ได้ไม่น้อยแล้วเนาะก็เลขสามกว่าๆแล้ว
อ่า ครับอืม
นะครับแล้วก็จบทาง maxillofacial เนี่ยก็มาประมาณห้าปีกว่าๆแล้วนะครับก็ก่อนจะไปเรียน
อืม
maxillo จริงๆผมจบหมอฟันเสร็จก็ไปใช้ทุนอยู่สามปีด้วยกันแล้วไปเรียนต่ออีกสี่ปีแล้วก็ไปใช้ทุนต่ออีกสองปีแล้วถึงจะมาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้น
ประสบการณ์เต็ม
ก็ผมว่าก็ระดับหนึ่งครับอาจจะไม่ได้บอกว่าเออเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่ามีประสบการณ์ครับอืม
อืม อ่าก็คือขอให้มั่นใจในประสบการณ์เนอะคุณหมอท็อปนี่รับเคสมาเยอะแล้วนะครับประสบการณ์ หนึ่งพัน ปี
อ๋อ
อ๋อไม่ถึงใช่ไหม แล้วของน้อง
ถ้าถ้าผมหนึ่งปีก็คือพี่พันห้า
หมื่น อ่ะแล้วของน้องปอยครับ
ของ ของปอยก็เหมือนกับท็อปก็คือจบทันตะมาแล้วเนาะเราก็ไปใช้ทุนมาก่อนสองปีแล้วก็ไปเรียนต่ออีกสี่ปีคือเส้นทางมันค่อนข้าง
อืม อืม
ใช
ยาวนานเพราะฉะนั้นอายุเนี่ยไม่น้อยเหมือนกัน
่
อ่าเพราะฉะนั้นประสบการณ์หายห่วงนะฮะประสบการณ์หายห่วงและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ผมคิดว่าในอายุของแพทย์ผ่าตัดที่อยู่
ไอ้
อืม
ประมาณตรงนี้สามสิบถึงสี่สิบหรือ ไม่เกิน ห้าสิบ ตรงเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มันจะได้มากกว่าคือเรื่องของการอัปเดตความรู้
เทรน
ใช่ เทรนด์การผ่าตัดปัจจุบันคิดภาพตามคือเหมือนอ่าถ้าเราย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอ่ะใครจะคิดว่าทุกคนจะถือ iPad อืมเช่นเดียวกันครับเทรนด์การผ่าตัดมันก็เปลี่ยนค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นด้วยอายุประมาณพวกเราเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแล้วก็มีประสบการณ์เดิมมาประกอบกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คนไข้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลเลยนะครับพวกเรามีประสบการณ์
จริงๆสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่คนไข้ถามเนาะ
อืม
หมอตัดกรามเนี่ยแผลในแผลนอก
อืม
แผลข้างนอกเนี่ยคือเหมือนคนไข้อาจจะเคยมีคุณแม่เขาไปเคย
เคยทำมา
อ๋อ
ตัดกรามมาแล้วก็แบบมีแผลข้างนอก
โอ้ยังมีคนใช้อีกครับตัดกรามแผลนอก
<laughs> อันนี้ก็คืออืม
ก็ก็เลยต้องบอกว่าเออมันก็เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นการผ่าตัด
เทรน
อ๋อ
น่าจะอดีตแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ยุคนั้นอืม
อ๋ออ๋อ
ทุกอย่างมันก็ต้องทำอะไรที่มันซ่อนแผลหน่อยนะครับใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่จะให้ใช้โทรศัพท์กระป๋องมันก็ไม่ได้เนอะเราก็ต้องใช้
ก็ นะ
iPhone แล้วเนอะ
ใช่ครับใช่ก็เดี๋ยวนี้ก็เราก็เปลี่ยนก็คือไม่อยากให้มีรอยแผลเป็นเนาะนวัตกรรมต่างๆมันก็ปรับเครื่องมือต่างๆมันก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะเราก็สามารถผ่านในช่องปากได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็ดีขึ้นนะครับอืม
อ่า อืม อ่าใช่ใช่ใช่ก็ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้เราก็จะเริ่มมองเห็นภาพโดยรวม
ครับ
ของการผ่าตัด maxillo รู้จักหมอ maxillo ชัดขึ้นนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝากไว้ในเรื่องของ maxillo ก็คือมันจะมีเว็บไซต์ที่ใช้ในการเช็คความเป็นหมอ
ครับ
maxillo ความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน maxillo บางคนบอกเอ๊ะหมอทำไมไปเข้าแพทยสภาไม่เจอชื่อหมอ
อ่าใช่
หมอหมอปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยว
ใช่
อ่า
จะทิ้งลิงก์เอาไว้เนาะข้างล่างข้างล่างให้ลองเช็คดูนะครับเราต้องไปเช็คที่ทันตแพทยสภานะครับก็ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าเป็นหมอจริงนะครับเรียน
มีชื่อ
เรียนจบจริงๆนะครับตอนเรียนก็ลำบากอยู่นะครับครับผม
โหดอยู่ครับโหดอยู่
โหดอยู่โหดอยู่เออก็ถึงตรงนี้แล้วก็ทุกคนถ้าเกิดมีสงสัยอะไรอยากจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ maxillofacial เพิ่มหรือมีคำถามอะไรพวกนี้อยากจะฝากเอาไว้ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับพวกเรายินดีที่จะหาคำตอบมาตอบกันนะครับสุดท้ายฝากฝากร้านกันหน่อยฮะฝากร้าน
ใช่ นี่นะครับมาสเตอร์พีซพวกเราก็อยู่ที่นี่ครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของโครงหน้าหรือขากรรไกรที่รู้สึกว่าอ่ายังไม่ไม่พอใจหรือว่ามีความผิดปกติต่างๆก็มาปรึกษาดูก่อนได้นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีศูนย์ศัลยกรรมโครงหน้าที่ทำใหม่เป็นเฉพาะของเราโดยเฉพาะนะคะก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยมีแนะนำสถานที่แน่นอนค่ะ
มีนะครับ อ่าคลิปหน้าเราพาทัวร์กันพาทัวร์กันจะได้มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของพวกเรากันต่อนะครับรายการ
ค่ะ
TALK กับหมอนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ
ับ บ๊ายบาย